กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยท่านผมมี ตอนนี้ก็อยู่กับเกม tap นะครับ ผมเล่นถึงด่านที่1 2 1 2 3 4 5 6เฮ้1 2 3 4 5โอเคแล้วถึงด่านที่6แล้วเนาะ โอ้ฝั่งนู้นโอ้โห เหมือนที่พี่ปืนใหญ่ผมมันให้ตังค์เรามา 6,200 นะครับผม โอ้โหมีหลายตัวจัดอะแต่ 6,200 นี่ ไอ้เย้ คิดอะไรออกไหมดาวิซี่นะผม ดาวิซี่แทงผม กับเดอะคิงคิดว่าจะไหวไหมคนมาดูอะ ว่าแต่แม่งปืนใหญ่อะดิ ว่าเจอปืนใหญ่ดาวิซี่ไหวเหรอ เอาบ้านผมมีการก่อสร้างกันผมต้อง ขอรบกวนเสียงที่มันเข้ากันโอ้ย คือเป็นมาจัดที่ว่า คิงแอนไนท์แอน ฮาวาจาโอ้โหฮาวาจาไม่ยังงูตุ้ม ฮาวาจาคือปล่อยธนูมาโอ้โหอย่างเยอะ ฮาวาจา ฮาวาจามันฮาวาจาแต่กินหนึ่งโทษทีเราสโล <coughs> ฮาวาจา คิงเหมือนเราจะชนะ ไอ้คิงยังอยู่โอเคนั่นแหละโอเค ตัวบั๊กยังอยู่นะผม โอ้ยปืนใหญ่เอ้ย ปืนใหญ่ไม่มีใครเก็บได้โอ้โห เอาเร็วนะผมชนะแล้วนะผม โอเคแม่งบั๊กมันขึ้นนะโอเคชนะแล้วคน ไปถึงด่านที่7กันแล้วนะครับผม ผมจะอาจจะแบบโปรแกรมอาชีพผมมันจะถึงประมาณ8 นาทีแล้วผม อันนี้เหมือนเราจะโดนล้อมใช่ปะลองหยิบได้โอเคน่าโดนล้อม ให้มา 6,500 อีกแล้วเหรอ โอ้โหฮาวาจา ฮาวาจาใช้ดีใช้ฮาวาจายาวเลยนะผมฮาวาจา2 เครื่องผมจะเอาหงอคงแล้วเนี่ยหงอคงไม่มีใครรู้จักไม่เคยลอง <coughs> เดอะคิง มาดูกันจะไหวไหม อุ้ยฮาวาจาพัง เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ขอดูสถานการณ์ก่อนงอคงสามารถแยกร่างได้ผมเห็นไหมมีหลายตัวมันแยกร่าง มาเหลือคลิกโอ้โหไม่ไหวนะผม อยากลุ้นไอ้เหี้ยไม่ไหวผ่านแล้วคือผมใช้แผนผมดาวิซี่ผมมีปืนข้างใน แล้วเสกปืนรอบๆดาวิซี่นะผมไม่เป็นไง เฮ้ย คิดว่าน่าจะรอดอยู่แหละมั้ง ปืนใหญ่ไม่โจมตีแรงเลย ตอนนี้ยังเหมาะการใช้ดาวิซี่หรือเปล่า โอ้โหมัน ปืนใหญ่ไม่ยอมลงมาผมคือไม่ยอมลงมาผมน่าจะชนะ เขาดาวิซี่ผม damage แรงพอสมควร ผมทำคลิปยาววันนี้คงจะจบเร็วๆคงไม่จบเร็วกว่านี้แล้ว โปรแกรมคลิปผมอาจจะยาวกว่าโอ้โห แผนการผมเตรียมมาผมจะใช้ไม่ใช่ผลไว้คน ผมลองใช้แผนครับเอาอีกาโจมตีปืนใหญ่ผมจะโจมตีโดนไหม เหมือนอีกากูจะโดนปืนใหญ่ยิงเดียวตายว่ะโคตรอนาถ เว้ย เหมือนจะชนะไงสักคนวะนี่ไงคิงขึ้นไปละ คิงขึ้นไปไงปืนใหญ่ก็ไม่รอดนะผม ถ้าเกิดคิงกูไม่ตายก่อนนะ คิง โอเคตายแล้ว ชนะแล้วนะครับผมโอเค ชนะมันบักเดี๋ยวผมเลยกดตรงนี้แม่งแทน ก็ได้กันนะผม โอเคละโอ้โหเราจะโดนล้อม อันนี้คือยังไงอ่ะ คือเราต้องโดนล้อมแล้วทำไมมีพวกนี้ข้างในวะ กูเหวอ เอาเป็นว่าลาไปก่อนไว้แค่นี้นะผมบ๊ายบายก็มาเจอกันต่อใน EP หน้านะผม